อ่าครับนะนะคลิปนี้ จะมาให้ดูก่อนตัวนี้เป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะอันนี้ผมเปิดมาจะเติมจาระบีนะครับจะล้างจะเอาเดี๋ยวจะยกชุดเฟืองนะยกชุดเฟืองเนี่ยแล้วก็ยกชุดตัวหนอนเนี่ยนะดึงออกมา ล้างเติมจาระบีใหม่นะครับตัวนี้ก็จะขายนะครับ ตัวนี้เป็น ที ดี แซด หนึ่งศูนย์ห้า นะครับไหนอะดูตรงไหน นี่ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับตัวนี้นะครับทีม Daiwa Z ที ดี แซด นั่นเองนะครับหนึ่งศูนย์ห้า เอช แอล รอบหกรอบหกหมุนซ้ายเออ ตัวหนึ่งศูนย์ห้านะอันนี้ผมเปิด มาสดๆเลยนะอันนี้รอกมือสองญี่ปุ่นนะครับดูสภาพสวยป่ะ นี่แค่นี้นะเห็นไหมจระบีมันแห้งมันแข็งเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาล้างใหม่แต่ให้ดูสภาพว่ามัน มันสวยมากนะครับภายในนะครับดูดิ ไอ้เขียวๆนี่เป็นจระบีนะครับเดี๋ยวล้างออกนะครับเฟืองนี่เหลืองสวยเลยนะครับเห็นไหม นี่ดูสภาพภายในซะก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะขายนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปรีวิวขายต่อไปเลยนะครับอันนี้ผมมาถอดให้ดูเฟืองว่าเปิดมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ เอามาล้างเปลี่ยนจระบีใหม่นะครับอันนี้ให้ดูเฟืองก่อนดูว่าสภาพ ที่เปิดมาสดๆเลยจากรอกมือสองเป็นอย่างนี้นะครับสวยนะ เนี่ยเดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวผมก็เอามาล้างเติมน้ำมันใหม่นะครับเป็นลูกปืนนะครับเฟืองทุกพวกนี้นะครับ นี่ นะครับการทำงานนะครับ รอบหก เนี่ยเดี๋ยวเจ้าชุดนี้ออกมาล้างแล้วก็ใส่จระบีใหม่ใครซื้อไปจะได้ใช้งานได้เลยแต่อันนี้ก็จะมาให้ดูว่า สภาพเฟืองนะนะสวยนะนี่เสาลดน้ำหนักนะครับตัวหนึ่งศูนย์ห้านี้นะครับอ่ะใครหาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมประกอบเสร็จคลิปต่อไปเดี๋ยวดูรีวิวราคาพร้อมกันเลยนะครับอย่าเพิ่งถามราคามานะเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งถามนะครับอันนี้แค่จะมาให้ดูเฉยๆนะครับ ให้ดูสภาพเฟืองเฉยๆว่าใครจะซื้อจะได้ตัดสินใจได้นะครับให้ดูภายในเลยนี่นะ นี่เดี๋ยวผมล้างใหม่ สวยเลยนะครับภายในใช้งานได้เลย อ่าใครหาอยู่ติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จก่อน